B Kind Story
ธงโภชนาการ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับธงโภชนาการ เรามาทำความรู้จักกับหน่วยตวงวัดระดับครัวเรือนที่ใช้กับธงโภชนาการกันก่อนค่ะ 1. ทัพพี ใช้ในการตวงนับปริมาณอาหารของกลุ่มข้าว แป้ง และกลุ่มผัก เช่น ข้าวสุก1ทัพพี จะมีปริมาณประมาณ 60 กรัม หรือประมาณครึ่งถ้วยตวง ผักสุก1ทัพพี จะมีปริมาณประมาณ 40 กรัม หรือประมาณครึ่งถ้วยตวงค่ะ 2. ช้อนกินข้าว ใช้ในการตวงนับปริมาณอาหารของกลุ่มเนื้อสัตว์ เช่น เนื้อสุก1ช้อนกินข้าว จะมีปริมาณประมาณ 15 กรัม เนื้อสัตว์สามารถเปลี่ยนเป็นอาหารในกลุ่มเดียวกันได้ เช่น เนื้อสัตว์1ช้อนกินข้าว เปลี่ยนเป็นปลาทูครึ่งตัว หรือไข่ครึ่งฟอง หรือเต้าหู้เหลืองเศษ1/4แผ่นค่ะ 3. ส่วน ใช้ในการตวงนับปริมาณของกลุ่มผลไม้ ผลไม้ที่เป็นผล1ส่วน เช่น กล้วยน้ำว้า1ผล หรือกล้วยหอมครึ่งผล ส้มเขียวหวานลูกใหญ่1ผล หรือเงาะ4ผล ผลไม้ผลใหญ่ที่หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ1ส่วน เช่น มะละกอ สับปะรด แตงโม จะประมาณ 6-8 คำค่ะ 4. แก้ว ใช้ในการตวงนับปริมาณของนมค่ะ ธงโภชนาการมีลักษณะเป็นรูปธงสามเหลี่ยมกลับหัว ธงโภชนาการเป็นแนวทางในการแนะนำการรับประทานอาหารที่ให้คุณค่าทางอาหารครบถ้วนกับความต้องการของร่างกายตามสัดส่วน ปริมาณ และความหลากหลายที่ควรรับประทานใน1วัน มาดูความหมายของสัดส่วนธงโภชนาการกันค่ะ ชั้นที่ 1 กลุ่มข้าว แป้ง รับประทานปริมาณมากที่สุด เพราะมีคาร์โบไฮเดรตให้พลังงานกับร่างกาย ชั้นที่ 2 กลุ่มผักผลไม้ รับประทานปริมาณมากรองลงมา ประกอบไปด้วยวิตามิน เกลือแร่ และใยอาหาร ชั้นที่ 3 กลุ่มเนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว รับประทานปริมาณพอเหมาะ เพื่อให้ได้โปรตีนคุณภาพดี เหล็ก และแคลเซียม ชั้นที่ 4 กลุ่มน้ำมัน น้ำตาล เกลือ รับประทานน้อยๆ ค่ะ โดยกลุ่มข้าว แป้งนะคะ รับประทานวันละประมาณ 8-12 ทัพพี ผักวันละประมาณ 4-6 ทัพพี ผลไม้วันละประมาณ 3-5 ส่วน นมวันละประมาณ 1-2 แก้ว เนื้อสัตว์วันละประมาณ 6-12 ช้อนกินข้าว ส่วนน้ำมัน น้ำตาล เกลือ รับประทานวันละน้อยๆค่ะ เราควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ และมีความหลากหลาย เพื่อที่จะได้สารอาหารอย่างครบถ้วน พอดีกับความต้องการของร่างกาย จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง B Kind Story ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ